สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาที่ทะเลค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ชอบมากเลยค่ะ กีฬานี้นะคะ ขึ้นที่สูง ส่วนแม่กำนันนี้ไม่ชอบค่ะ ไม่เอาเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาที่ทะเลค่ะ ก็เลยขออัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ วันนี้มาทะเล ก็จะให้ชมบรรยากาศทั่วๆไปค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ ส่วนมากตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมีเป็นอินเดีย เกาหลี ไชน่าฮ่องกงอะไรพวกนี้ค่ะ ในแถบนี้ค่ะ แถบเอเชีย ทางยุโรปไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทางยุโรปจะไม่ค่อยมา อันนี้ก็จะมีเต็นท์ผ้าใบนะคะ เต็นท์ผ้าใบให้นั่ง ราคาเตียงก็จะอยู่ที่ 80ถึง100 บาทค่ะ แต่ถ้าเตียงใหญ่รู้สึกจะแพงค่ะ ที่ว่าเป็นเตียงใหญ่ๆ สีขาวๆ ตอนนี้ก็จะเดินลงมาที่ทะเลค่ะ ไปดูบรรยากาศทะเล ไปดูน้ำทะเลกันนะคะ คลิปนี้อัดสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสมาทะเลนะคะ วันนี้อัปเดตล่าสุดที่ทะเลมีแดดค่ะ มีแดด มีนักท่องเที่ยวมากันในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้โชว์ให้เห็นนะคะว่าอันนี้อัปเดตล่าสุดของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันนี้นะคะ เพื่อนๆดูค่ะ บรรยากาศทะเล ทะเลวันนี้นะคะ ทะเลวันนี้มีแดดค่ะ อากาศดีค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยววันนี้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะคะ วันนี้มีโอกาสออกมาก็มาอัดวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นทะเลในวันนี้นะคะ อากาศดีดูเห็นไหมคะ ท้องฟ้าอากาศดี แจ่มใส เนี่ยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัดคลิปอัปเดตล่าสุดค่ะทางทะเลให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีกนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ